ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอลบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ ไม่ได้หาเห็ดนานเลยครับ ช่วงนี้เห็ดวายแล้วครับ วันนี้เหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆก็เลยพากันเข้าป่าผ่อนคลายครับ หาเห็ดไปด้วยเดินดูนกดูไม้ดูภูเขาดูป่าไปด้วยครับ คิดถึงป่าครับ ไม่ได้มานานครับ ก็เก็บบรรยากาศเห็ดมาฝากครับ ครับไปชมกันครับว่าช่วงเห็ดวายอย่างนี้ พวกเราจะได้เห็ดกันหรือเปล่าครับครับ ไปดูกันเลยครับผม ครับและถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ เห็ดมะหาดครับตรงนี้ เป็นเห็ดมะหาดเป็นเห็ดมียางชนิดเดียวครับ นี่เห็นไหมยางครับ เนี่ยครับยางไหลเยิ้มครับ เป็นเห็ดมียางน่าจะชนิดเดียวนะครับ ที่กินได้ ถ้าเห็ดอื่นมียางนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากินหรือเปล่า ยางไหลเยิ้มเลยครับ ดูครับ เห็ดก่อแดงครับตรงนี้ ขึ้นประจำเลยครับตรงนี้ มีมาตอนไหนก็ได้ตอนนั้นครับ แต่อาจจะขึ้นไม่เยอะครับ เดี๋ยวลองหาดูนะมองไปเห็นตรงนั้นอีกดอกหนึ่งครับ นี่ไงครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ นี่ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ยดอกกำลังสวยเลยครับวันนี้ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ เดี๋ยววางก่อน
โอ้นี่ก็กอแดง ที่ว่าถ่ายบอก
ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับก่อแดงครับ ก่อแดงดอกงามๆครับ ตรงนี้ครับดอกน้อยๆ น้อยจริงๆครับดอกนี้ นี่ครับ สวยๆเลยครับ
เนี่ยใส่ถุงด้วย
ไม่ได้เตรียมมาหาเห็ดครับวันนี้ เอาถุงมาครับ ก่อแดงครับวันนี้ดอกกำลังงามๆเลยครับมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ดูครับ ช่วงนี้ครับไม่มีเห็ด อะไรขึ้นแล้วครับ ก็มีก่อแดงนี่แหละครับขึ้น เห็ดเริ่มวายแล้วครับ ถ้าฟลุกๆหน่อยก็เจอเห็ดปลวกจิกครับ เมื่อกี้ก็เจอไป 4-5 ดอกครับปลวกจิก ซาหมดแล้วครับเห็ด โอ้ดอกนี้ครับกำลังสวยๆเลยครับ นี่ครับพอได้แกงอยู่ครับวันนี้ เห็ดก่อแดงครับดอกงามๆเลยครับ ดอกนี้ครับเดินเกือบเหยียบครับ นี่ครับดอกกำลังงามๆเลยครับวันนี้มีแต่ดอกสวยพอดีเลยครับ เห็ดก่อแดงครับดอกเล็กๆครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดก่อแดงเนี่ยครับ แล้วก็เห็ดตะไคร้ฟุกๆก็เจอครับ
ได้พอปนอยู่จ้า
นี่ครับ โอ้ได้หนึ่งแกงแล้วต้นนี้ เขาบอกเจอเห็ดตะไคร้โพนนี้ครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาดูครับตรงไหนเนาะ อ๋อเจอแล้วครับ โอ้ยดอกกำลังงามเลยครับ เห็ดตะไคร้ครับดอกสวยๆเลยครับ หนึ่งดอกครับตรงนี้ แมงกินไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ <laughs> หอมหอมครับดอกเห็ดตะไคร้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งครับ ถ้าผมถ่ายตรงนี้แล้ว คนแถวนี้ก็จะรู้เลยว่าผมมาเก็บตรงไหนครับ คนแถวนี้เรียกว่าเรียกแถวนี้ว่าลานหินครับ จะมีบ่อหินอยู่บ่อหนึ่งครับเนี่ย ตอนนี้น้ำเต็มเลยครับ หมู่บ้านคนหมู่บ้านใกล้ๆแถวนี้เขาจะเรียกว่าลานหินครับตรงนี้ เนี่ยครับมันจะมีแลนด์มาร์คบ่อหินอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนอันนี้เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมากกับเห็ดก่อแดงมันก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่า เห็ดน้ำหมากมันจะเล็กกว่ามากเลยครับ เล็กกว่าบางกว่าครับ เห็ดก่อแดงมันจะหนาๆใหญ่ๆครับ เทียบกันชัดๆครับเห็ดก่อแดงกับเห็ดน้ำหมากครับ เหมือนกันทุกอย่างครับแต่ ต่างกันที่ขนาดครับ ก่อแดงจะใหญ่กว่าครับ น้ำหมากจะเล็กๆกว่าครับ บางกว่า เห็ดเพกครับแก่เน่าแล้วครับ ยังได้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เห็ดเพกเห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่แมงกินครับแต่ไม่เอาไปดีกว่าครับ เจ๊แกเห็นเห็ดตับเต่าหนึ่งดอกครับ
มันกินเกือบหมดแล้ว
ก็เลยว่าจะไปดูตรงที่มันเคยขึ้นครับไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาถึง หลุมที่เคยมีเห็ดตับเต่าขึ้นครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับลองดูกันครับ โอ้เห็ดตะไคร้ครับ มดกินหมดแล้วครับ น่าเสียดายมากครับ เก็บไว้ทำเชื้อครับ กลิ่นหอมเชียว กลิ่นลอยถึงจมูกเลยครับ เห็ดมะหาดครับตรงนี้ เป็นเห็ดมะหาดเป็นเห็ดมียางชนิดเดียวครับนี่เห็นไหมยางครับ เนี่ยครับยางไหลเยิ้มครับ เป็นเห็ดมียางน่าจะชนิดเดียวนะครับที่กินได้ ถ้าเห็ดอื่นมียางนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากินหรือเปล่า ยางไหลเยิ้มเลยครับดูครับ มีมดด้วย ให้ดูอีกอันครับ เดี๋ยวผมจะหักให้ดูยางมันนะครับ เนี่ยครับ ยางมันออกครับ ออกไหลเยิ้มเลยครับ มียางขาวๆออกมาครับเห็นไหมครับ เป็นเห็ดที่มียางแต่กินได้ครับ ตรงนี้ครับกำลังสวยๆเลยครับ ดอกนี้กำลังสวยๆเลยครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเรานะครับก็ติดตามดูครับว่า คลิปต่อไปเราจะไปหาเห็ดกันที่ไหนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ